พระพุทธองค์ท่านพูดคำคำหนึ่งซึ่งสำคัญนะครับ ท่านบอกว่าถ้าอยากสนใจธรรมะให้เร็ว ถ้าอยากเห็นคุณค่าของธรรมะ ท่านบอกว่าให้มีจิตน้อมเข้ามาคิดถึงธรรมดาของชีวิต คือคนเราเกิดมาต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำมาหากิน ต้องสูญเสียวัตถุอันเป็นที่รัก บางครั้งได้บางครั้งเสีย คนเรามีสรรเสริญ แล้วบางครั้งมีคนนินทา บางครั้งเราสมหวัง บางครั้งเราผิดหวัง แล้วเราก็เกิดแก่เจ็บตาย นี่คือสิ่งที่มันเป็นธรรมดาของชีวิต พระพุทธองค์ท่านบอกว่าถ้าอยากให้ธรรมะเข้ามาในเนื้อในตัวของเราเร็วๆให้คิดถึงสิ่งที่เป็นธรรมดาของชีวิตบ่อยๆ ในที่นี้นะครับผมแนะนำให้คิดถึงความตาย หลักการคิดถึงความตายเนี่ยไม่ใช่แค่รู้ว่าวันหนึ่งคนต้องตายนะครับ อย่างเราเห็นข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเอ้ยมีคนนั้นคนนี้ตาย ไม่ใช่คิดอย่างนี้ อย่างนี้ยังไม่ใช่มรณานุสติ เมื่อเรารู้ว่าในกในขอตาย คนนั้นคนนี้ตายให้เราน้อมไปด้วย น้อมไปว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นเช่นเขา ความตายเนี่ยไม่ได้ล่วงไปจากเราได้ ไม่ได้พ้นเราไปได้ น้อมไปคิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้ พอมันน้อมไปคิดบ่อยๆคำถามก็คือนะครับ สมมติว่าผมถามทุกท่านในที่นี้เนี่ย ถ้าเราพิจารณาความตายบ่อยๆ เราคิดว่าเราจะโกรธน้อยลงไหมครับ อิจฉาน้อยลงไหมครับ อยากมีอยากได้อยากเป็นน้อยลงไหม ผมว่าน้อยลงเยอะเลยแหละ ส่วนใหญ่เราไม่ได้คิดถึงความตาย ส่วนใหญ่เราคิดเหมือนกัน แต่คิดไม่ค่อยบ่อย พอเราคิดถึงความตายนานๆทีเราเลยไม่ค่อยได้ไปทำบุญสุนทานสวดมนต์ไปช่วยเหลือคน สมมุติวันนี้ครับ คุณหมอมาบอกเราว่า คุณอาจจะอยู่ไม่เกิน1 เดือนนะ เพราะคุณเป็นมะเร็ง ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยครับจะเริ่มเข้าหาธรรมะและจะเริ่มอยู่กับครอบครัว จะเริ่มคิดถึงสิ่งที่เราทำที่ผ่านๆมา เริ่มที่จะให้อภัย ไม่อยากเก็บความโกรธความเกลียดไว้นะครับ บางทีรู้สึกว่าโกรธเกลียด